ตีสี่ สี่สิบเก้านาทีนะครับผม มาจนได้นะครับผมพระเอกมาจนได้นะครับ พระเอกมาจนได้ ตัวแรกครับของคืนครับตีสี่สี่สิบ เก้านาทีนะครับ นี่ครับตีสี่สี่สิบเก้าห้าสิบนาทีแล้วนะครับ ตัวแรกครับตัวแรกครับกลางคืนนะครับ ได้ไหม
ได้
โอ้หลากครับหลากยาวครับงัดไม่เข้านะครับ งัดไม่เข้านะครับไม่รู้ว่าตัวใหญ่ไม่ใหญ่ อ๋อ โอ้งัดไม่เข้าครับแต่ออกยาวนะครับ ออกเรื่อยๆนะครับแต่ว่างัดไม่เข้านะครับ กินจำพอนี่เด้อ เปอร์เซ็นต์เล็กน้อย
ยังอัดอยู่
งัดไม่เข้านะครับ มีแต่จะลงอย่างเดียว มีแต่จะออกอย่างเดียวนะครับ
ยังไม่เข้า ยังไม่เข้า
ตอนนี้นะครับตั้งคันไว้อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับตั้งแต่ตีสี่สี่สิบเก้านาทีครับตอนนี้ก็ ตีห้ายี่สิบสามนาทีนะครับผม ไม่เข้านะครับ ได้แต่ตั้งคันนะครับตอนนี้ครับ ตั้งคันไว้นะครับ ตั้งคันไว้ขออีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าไซส์ไหนนะครับวันนี้ครับ ตอนนี้หกโมงสิบห้านาทีนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ ดูรอบครับ ยังออกอยู่นะครับ นี่ครับดูครับยังออกอยู่นะครับ นี่ครับ เออออกอยู่นะครับผม ปลายังอยู่นะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับ เปลี่ยนแผนกอัดนะครับ มือสองครับมือสองตอนนี้ก็ หกโมงยี่สิบเก้านาทีนะครับผม ยังไม่ขึ้นนะครับตัวนี้ยังไม่ขึ้นนะครับผม ติดตามชมตัวต่อไปอีกครับผม มาครับมาแล้วครับ มาครับตัวนี้อัดตั้งแต่ตีสี่นะครับผม อุปสรรคเยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรบ้างครับ
ไม่
เอานะ เอานะ พอผมบอกเอาเอาเลยนะมันจะจัดการยังไม่ได้ เอา
ไม่ได้เลย บอกมันเลย
เอานะ ทีนี้ลาก ยาวนะ เอา เอากระดูก เอากล้องขึ้นมา เอากล้องขึ้นมา
หนึ่งสองสาม
นี่นะครับตีสี่นะครับอัดตั้งแต่ตีสี่นะครับอุปสรรคเยอะมากครับ นี่ครับโอ้โหอัดตั้งแต่ตีสี่แล้วครับผมตัวนี้ นี่ครับอุปสรรคครับมีก้อนหินครับ อุปสรรคเยอะมากครับแต่ก็ยังได้ครับนี่ครับ เบ็ดล้าครับติดมาเป็นสาย โอ้คุณนะเบ็ดเล่านะ นี่เอ้ย เจ้าพ่อกวัดมาหรือ ปิดกล้องนะครับ ไปตัดสายหน่อยนะ พูดไปตัดดู ปิดกล้องเลย นี่นะครับผมติดปากบนนะครับ มีตาเบ็ดด้วยนะครับนี่ครับตาเบ็ดของใครไม่รู้ครับนี่ครับหนึ่งตานะครับ ที่หักไปนะครับ แล้วก็นี่ครับตาเบ็ดของผมนะครับ นี่นะครับ เต็มเต็มปากครับ แต่ว่าติดปากบนครับนิดเดียวครับ นะครับ มีตาเบ็ดแถมมาด้วยนะครับนี่ครับ ขออนุญาตเซลฟี่นะครับตั้งสองมือนะครับ โอ้ตัวนี้ ขออนุญาตภาพกว้างๆนะครับ โอ้ ตั้งสองมือนะครับไม่ได้ วิดีโอติด ปิดวิดีโอยังเดี๋ยวเลย ครับ ตีสี่ครับผมยันเจ็ดโมงครับตัวนี้นะครับ นี่ครับอย่างนี้ตัวครับ แพรรัชชานนท์เด้อ